สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ่งก็มาอยู่กับเจ้า Toyota Yaris 1.2G ปี 2016 นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรถสีบรอนซ์นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ของเรานะคะระยะการใช้งานอยู่ที่ 130,000 โลเท่านั้นเองนะคะ รถโครงสร้างเดิมนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ โครงสร้างต่างๆนะคะ สวยงามนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวไฟกันเลยนะคะสำหรับชมนี้นะคะเขาก็มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ โครงสร้างด้านหน้ากระจังด้านหน้านะคะ สวยงามเลยนะคะ เหลี่ยมสันสวยงาม ไฟทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอดมานะคะ ไฟแท้ไฟเดิมจากทางศูนย์ทางโรงงานเลยนะคะ โคมไฟสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีละอองคราบน้ำต่างๆนะคะ สมบูรณ์สำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กให้นะคะ หัวน็อต4จุดนะคะของ Toyota นะคะ เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ รุ่นนี้ โครงสร้างสวยงามเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถ ตัวกระจกต่างๆนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้เป็นระบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ก็เป็นกระจกบานแท้บานเดิมมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์กันขโมยให้นะคะ นี่เลยนะคะ สมบูรณ์นะคะคันนี้ออปชั่นครบเลย ตัวเปิดประตูนะคะ เป็นด้ามจับโครเมียม ตัวชุดสีนะคะไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆเหลี่ยมสันสวยงามนะคะ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยบุบรอยร้าวนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ตรงรุ่นเลย ตัวไฟเป็นไฟสีแดงทับทิมนะคะ LED เหลี่ยมสันสวยงามเลยนะคะ ตัวไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ตัวไฟนะคะ เหลี่ยมสันไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยร้าว มีตัวเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ สัญลักษณ์ยาริสนะคะ มีครบเลย ในคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับตัวระบบไล่ฝ้ามาให้นะคะ ครบนะคะ จบในคันเดียว พร้อมใช้งานมากๆนะคะสำหรับรถนะคะน่าใช้งานนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู ด้านท้ายนะคะก็เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างภายในสวยงามเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ในตัวของซุ้มล้อด้านท้าย นี่เลยนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ โลโก้ Toyota อยู่ครบ นี่เลยมี ตัวกันขโมยมาให้ด้วยนะคะ สัญลักษณ์กันขโมย ในส่วนของด้านในคันนี้นะคะ ก็คุมโทนเป็นด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้า ตกแต่งด้วยลวดลายนะคะ เป็นลายเส้นสีส้มให้แบบนี้เลยนะคะ การเดินด้ายต่างๆ รอยเย็บรอยตะเข็บสวยงามนะคะ รถตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะคะ ไม่มีชำรุดเลย เป็นรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็เอามารีวิวให้ได้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ สวยงาม นะคะ ตัวเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เป็นวิทยุใส่แผ่นซีดีได้นะคะ ระบบแอร์ต่างๆนะคะ ปรับออโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะคะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ขั้นบันไดแบบนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะคะ ตรงพวงมาลัย เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามปกติเลยนะคะ เรือนหน้าปัดต่างๆนะคะ สัญลักษณ์อักษรชัดเจน นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ การปัดไฟเลี้ยวต่างๆนะคะ ก็ดันขึ้นดันลงใช้งานได้ตามปกตินะคะ รุ่นนี้นะคะก็มาเป็นระบบ push start ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปรับกระจกต่างๆนะคะ อยู่ฝั่งคนขับสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลย ตรงประตูด้านข้างนะคะก็ สวยงามนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำ สีดำแท้นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนถอด ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ ซอกประตูต่างๆ เดิมๆเลย ไม่มีรอยแกะรอยขยับกันเลยนะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมๆเลย ตัวยางขอบประตูต่างๆนะคะ ก็สมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ ไม่มีรอยเปื่อยยุ่ย โครงสร้างตรงซอกประตูนะคะ หัวน็อตเหลี่ยมสันชัดเจน รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังเห็นได้ชัดเจนเลย นะคะ ป้ายแผ่นเพจต่างๆนะคะ สัญลักษณ์บ่งบอกรุ่น มีครบนะคะ ติดอยู่ครบเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็คุมโทนสีดำเช่นเดียวกันเป็นเบาะผ้านะคะ ตกแต่งด้วยลวดลายสีส้มให้ มีมาพร้อมกับตัว เข็มขัดนิรภัยมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ระบบ safety ค่อนข้างดีนะคะสำหรับ Toyota Yaris 1.2G รุ่นนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆเลย ตัวซอกประตูนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ เม็ดอาร์คสวยงาม ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ เหลี่ยมสันชัดเจนกันเลย ถ้ารถเคยมีประวัติมานะคะ โครงสร้างดูไม่ยากเลยนะคะ ดูไม่ยากเลย ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็ถือได้ว่ากว้างกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับแฮชแบ็ก5ประตูรุ่นนี้ นะคะ ในส่วนของตัวด้านในนะคะ ก็ปูพรมมาให้นะคะ มีแผ่นรองมาให้พร้อมเลย สำหรับคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงครบ นะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เรื่องระบบ ความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆ เรามีให้ครบนะคะ มาแบบไหนให้ไปแบบนั้นเลยนะคะ ตัวยางต่างๆนะคะ ไม่มีชำรุด นี่เลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ค สวยงามนะคะ หัวน็อตต่างๆนะคะ ฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนถอดนะคะ รถไม่มีการถอดอะไรมา รอยเม็ดอาร์คเรียงกันกลมสวยนะคะ หัวน็อตเดิมๆเหลี่ยมสันชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ดันขึ้นดันลงได้ตามปกตินะคะ smooth ดี นะคะ ในส่วนของตัวท้ายมีระบบไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับโครงสร้างฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะ ตรงข้างประตูนะคะเดิมๆนะคะ สีดำไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลย ซอกประตูต่างๆนะคะ หัวน็อต ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะเหลี่ยมสันสวยงาม สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจก็ลองโทรเข้ามาสอบถามนะคะ กันได้ที่เบอร์ที่แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ใต้คลิปเลยนะคะ รีบเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานน่าใช้งานนะคะ มีที่เพชรยนต์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย ได้รถไปนะคะ ไม่มีจุกจิกแน่นอนนะคะ รถของเราคัดเกรดมาให้ทุกคัน ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลก็เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ Safety Airbag ให้นะคะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างแน่นเลยนะคะ รุ่นนี้ ตัวลิ้นชักเก็บเอกสารต่างๆนะคะ ก็มีมาพร้อมนะคะ ถุงกระเป๋า ตัวเครื่องมือรถนะคะ รายละเอียดตัวรถอยู่ครบเลยนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นตัวสำเนาเล่มนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับคันนี้ นะคะ เป็นจดทะเบียนปี 2016 นะคะ Toyota Yaris 1.2G นะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของตัวซอกประตูนะคะ ก็ เช่นเดียวกันเลย ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะ หัวน็อตเดิมๆ เหลี่ยมสันสวยงาม ท่านไหนที่ได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ซื้อรถที่เราไม่มีผิดหวังนะคะ ไม่มีผิดหวังเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจัดยอดได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนเบาๆเพียง 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าเครื่องจะสมบูรณ์แบบขนาดไหน ภายในห้องเครื่องนะคะก็สวยๆให้แบบนี้เลยนะคะ สภาพเครื่องแห้งๆเลย ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมน้ำมันของเหลวต่างๆนะคะ รอยแต้มรอย QC นะคะ อยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คโครงสร้างสวยงาม นะคะ ตรงคานด้านหน้านะคะก็ เดิมๆเลยไม่มีผิดรูปนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอน นะคะ แบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ล้มไม่เอียงไม่มีรอยบวม รอยซีลทางมะพร้าวต่างๆนะคะ เป็นสีแท้สีเดิมจากทางโรงงาน แผ่นกันความร้อนต่างๆมีให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรง หัวน็อตชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขัน มีตาปั๊มโตโยต้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยเลย นะคะ ป้ายแผ่นสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ก็อยู่ครบ นี่เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ ห้องเครื่องคันนี้ก็ถือได้ว่าสมบูรณ์ สำหรับคันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าสนใจเห็นคลิปนี้แล้วนะคะจำทะเบียนไว้แล้วติดต่อมาหากิ่งนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต้องการทราบรายละเอียดตรงไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Toyota Yaris 1.2G ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 389,000 บาท นะคะสำหรับวันนี้นะคะ กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ